โอ้โอ้ อิด นี่พอพี่กลับมาถึงอ่ะพี่รีบมาหาพัดเลยนะนี่ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยเนี่ยพี่โคตรคิดถึงน้องมากเลยอ่ะ รู้เปล่าพี่คิดถึงมากเลยนะ
แหมเพิ่งกลับมาถึงเนี่ยก็รีบมาแอลสาวเลยนะ
นี่มึงมาทำไมเนี่ยมึงกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะไป
นี่ใครเหรอ
อ๋อเขาคือเพื่อนบ้านอ่ะ เนี่ยมันตามจีบพี่มาตั้งนานแล้วนะพี่ไม่เคยสนใจมันเลยพี่ไม่เอามันหรอกนะ
แต่ไม่ว่ายังไงอ่ะวันนี้นายก็ต้องยอม
เป็นไปไม่ได้หรอกตลอดเวลา3 ปีที่ผ่านมาที่มึงตามจีบกูเนี่ยกูยังไม่เคยยอมมึงเลยแล้วทำไมวันนี้กูต้องยอมมึงด้วยล่ะไม่มีทางอ่ะ
งั้นนายก็บอกฉันมาสิว่าถ้าฉันขอนายแต่งงานอ่ะนายจะคิดค่าสินสอดเท่าไหร่หรอ
เดี๋ยวก่อนนะ กูพูดเมื่อไหร่ว่ากูจะแต่งงานกับมึงไม่ทราบฮะ
บอกมาเถอะนะว่าเท่าไหร่อ่ะฉันให้ได้หมดอะแหละ
มึงพูดแล้วนะ งั้นกูขอสัก500,000อ่ะมึงมีปัญญาให้กูเปล่า
500,000เองเหรอน้อยจังเลยอ่ะ ผู้ชายดีๆอย่างนายเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องล้านหนึ่งอ่ะ
ล้านหนึ่ง เฮ้ย จะให้จริงเหรอมันเยอะไปเปล่า
ไม่เยอะหรอกมันคือคุณค่าที่นายคู่ควรอยู่แล้ว
จริงดิ
จริง นายก็รีบไล่ยายขี้เหร่นี่ไปได้ละแล้วฉันจะรีบให้ค่าสินสอดนายเดี๋ยวนี้แหละ
พัด ไม่ใช่ว่าพัดไม่ดีนะแต่พี่อ่ะชอบผู้หญิงแบบนี้มากกว่า พัด นะพี่ขอร้องนะตัดใจจากพี่เถอะนะ เฮ้ยว่าแต่เธอจะเอาค่าสินสอดให้เราตอนไหนเหรอ
อุ๊ยตก อันนี้จ้ะ
39 บาท คืออะไรอ่ะ39 บาท
ฟังนะถ้าเราสามารถอยู่ด้วยกันจนถึง100 ปีอ่ะมันก็เหลือเวลาอีกประมาณ70 ปีใช่ปะ อุ๊ย <laughs> ดูนี่นะ1 ล้านหาร70เท่ากับ 14,285แล้วก็หารอีก365 วันก็เท่ากับวันละ39 บาทไงฉันให้นายไปแล้ว39 บาทอ่ะงั้นเรามาอยู่ด้วยกันวันหนึ่งก่อนนะ
ไม่เอาพัดกลับมาก่อน
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิคือเมื่อกี้เขาแค่หยอกนายเล่นเฉยๆอ่ะ <laughs> จริงๆเขาไม่ได้คิดแบบนี้หรอก
โถ่ยแหมหยอดเก่งนะเราเนี่ยแหมเราก็คิดว่า หยอกเก่งนะเนี่ย
อ่ะ
2 บาท คืออะไร2 บาท
ก็นี่ไง39หาร24 ชั่วโมงก็จะเท่ากับ 1.6 ต่อชั่วโมง นี่ฉันอุตส่าห์ให้นายไปแล้ว2 บาทต่อชั่วโมงเลยนะต่อไปฉันก็จะให้นายแบบนี้ไปตลอดนั่นแหละ
โอ้แล้ว นี่กูพลาดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ปาโทธโมสังโฆ